สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ Pick a Card นะคะ โชคดีใดรอคอยคุณอยู่นะคะ วันนี้จะมีทั้งหมดสองกองนะคะพลังงานของคลิปนี้นะคะหกเดือนนะคะสามเดือนไม่เกินหกเดือนแล้วแต่เรื่องใดจะเกิดก่อนเกิดหลังเนาะมาดูกันนะคะ เดี๋ยวจะ shuffle ไพ่ deck นี้ให้อย่างละห้าใบ นะคะ ว่ามันจะเกิดเรื่องใดกับคุณนะคะ ก็ดูแบบล่วงหน้ายาวๆ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เลือกมาในสิ่งที่คุณ เฮ้ยอยากรู้ดวงดีอย่างเงี้ย ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะอ่าขอให้ทุกคนได้เจอแต่เรื่องดีๆนะคะอ่าคนละห้าใบ โอเค หวังว่าเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันสำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งกันเลยนะคะ เอา โชคดีที่กำลังจะเกิดกับคุณภายในไม่เกินหกเดือนนี้นะ กองที่หนึ่งเดี๋ยวดูพลังงานกองที่หนึ่งก่อนนะคะ ใครสนใจคอร์สไพ่ยิปซีนะคะ ก็ทักหาแอดมินได้นะคะ ตอนนี้ใกล้จะครึ่งห้องแล้วนะคะ หรือว่าเป็นของขวัญอันล้ำค่าก็คือปัญญาความรู้นะคะ เติมความรู้ให้กับตัวเอง นะคะ ของขวัญสิ้นปีให้เรานั่นแหละ ของขวัญปีใหม่ ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานนะคะ สอนแบบละเอียดถึงขั้นมืออาชีพเลย มาดูสำหรับคนที่เลือกกองนี้ Judgment การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุดขึ้นมาเลย แสดงว่าคุณรอบางอย่างนานแล้วเนี่ยกองนี้นะคะ คุณได้คุณได้รอบางอย่างนานแล้ว พอสมควรนะเนี่ย The Fool บางคนรอคอยการเริ่มต้น <laughs> บางคนรอคอยการตัดสินใจนะคะ เออสำหรับคนที่เลือกกองนี้ดวงของคุณกำลังเปลี่ยนค่ะ ยินดีด้วย ดวงของคุณกำลังเปลี่ยนนะคะ ถามว่าเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีไหมดี เพราะมันจะทำให้คุณเป็นอิสรภาพจากบางสิ่งบางอย่าง หรือจะทำให้คุณน่ะ อ่า รู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วนะ เออ อย่างเงี้ย ที่ดวงมันจะหมุน การที่ดวงเปลี่ยนมันดีนะคะ ชีวิตมันไม่ได้ซ้ำซากอะ คนที่มาเลือกกองนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นราศีมีน ราศีธนู ราศีพิจิก หรือราศีกุมก็ได้ ตุลกุมนะคะ อืม เอาล่ะ เหมือนคุณมี ดีไวนี่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีนะคะ ปกปักรักษา หรือคุณเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างนะคะ แล้วมันมีการการเปลี่ยนแปลงเพิ่งเกิดขึ้นกับคุณนี่เองตอนที่คุณมาดูคลิปนี้นะคะ เออ เหมือนคุณ ยังกำลังแบบ เอ้ย บางคนรองานนะคะ รอการตัดสินใจ รอการ ผลผลแห่งการตัดสินอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ย นะคะ มันเป็นไซน์เป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะคะ คำตอบมาแล้วนะคะ คำตอบมาเร็วไม่เกินหนึ่งเดือนนี้คำตอบบางเรื่องจะมา แต่บางคนมาแล้วด้วยซ้ำนะคะ อืม ทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะคะ ไฮไลท์ของคุณ ข่าวดีนะคะ หรือว่าโชคดีที่จะเกิดกับคุณนะคะ ภายในหกเดือนนี้มีอะไรบ้างเนาะ สิโลลาภนะคะ ศัตรูจะแพ้ภัย อันดับที่หนึ่งนะคะศัตรูจะแพ้ภัย ความร่วมมือ คุณจะไปทำอะไรต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ การสัมภาษณ์งาน หรืออะไรก็ตามอ่ะ ที่คุณต้องการความร่วมมือหรือ support ต่างๆนานานะคะ ทุกคนจะยอมให้ความร่วมมือคุณนะคะ พลังชีวิตคุณแกร่ง มีบารมีมากขึ้นน่ะ ความสมบูรณ์ สิ่งที่คุณจะทำนะคะ มันจะเกิดความสมบูรณ์ บางคนเข้าไปสู่ในเรื่องของการตื่นรู้ หรือความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จนี้เกิดได้หลายเรื่อง เดี๋ยวจะบอกคืออะไรบ้าง อ่า บางคนบางท่านมีเกณฑ์เดินทาง ไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้ระยะไกล แต่การเดินทางนี้มันสำคัญ อาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเลยทีเดียวนะคะ สุดท้ายว้าวของมีค่า บางคนน่าจะ มั่นหมายค่ะ บางคนน่าจะแต่งงานภายในหกเดือนนี้ มั่นหมายแต่งงาน นะคะ หรือทางไกลนะคะ อืม ก็ได้ บางคนก็วีซ่าคู่มั่นอย่างนี้ก็มีนะคะ เอาละค่ะ มาขอมา clarify กัน ดวงดีนี้จะมาจาก อะไรบ้างที่ตัวนำพามานะคะ คนที่เลือกกองนี้ คนที่เลือกกองนี้เนี่ย จะเป็นคนที่มีความแบบ เป็นคนที่รักอิสระ นะคะ แต่ก็เป็นคนที่ทำงานเก่ง นะ เป็นคนมีเซนส์สัมผัส มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็แบบว่าดวงชะตาเนี่ยแบบ พลิกอยู่เสมอ <laughs> นะคะ เอาแหละ อันนี้มาเจอคลิปนี้มันกำลังเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะคะ มาดู ว่าไฮไลท์ของคุณภายในหกเดือนนะคะ อ่า ถ้าใครที่ป่วยอยู่นะคะ จะดีขึ้นจากนี้เป็นต้นไป จากที่คุณเห็นคลิปนี้หรือดีขึ้นก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะคะ ใครที่ไม่สบายป่วยอยู่ หรือรวมไปถึงศัตรูอะไรต่างๆนานานะคะ ที่ทำร้ายคุณจะกลับมาขอโทษคุณ ให้คุณให้อโหสินะ จะได้ไม่มีการเจอกันอีก จะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันอีกนะคะ อ่า สองดาบเหรอ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในทิศทางใด คุณนะคะ จะตัดสินใจถูกทาง มันเป็นความสมบูรณ์แบบที่คุณกำลังจะเริ่มทำ คุณอาจจะตัดสินใจเริ่ม คุณอาจจะตัดสินใจไปต่างประเทศ ตัดสินใจแบบเซเยสอะไรบางอย่างก็ได้ <laughs> สี่เหรียญ ว้าว สี่เหรียญขึ้นมา บางคนมันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ อ่า การอะไรนะ สร้างเนื้อสร้างตัว การเก็บออม หรือการวางแผนนะคะ ช่วงนี้ คุณอาจจะเก็บเงิน นะคะ อาจจะเก็บเงินจะทำอะไรบางอย่างก็ได้เนี่ยนะคะ กำลังเก็บออมอยู่ รักษาสถานภาพของตัวเอง คุณจะจบอะไรบางอย่าง คุณจะจบได้ด้วยดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการต่อรองธุรกิจหรือต่างๆนานานะคะ สี่ถ้วย สี่ถ้วยนี้แบบ อืมน่าจะตัดสินใจยากก่อนจบอยู่หรอก เพราะว่าเราเสียดายกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือเราเสียใจหรือข้องใจหรือว่าคิดถึงโหยหาหรือโหยหวนเรื่องเก่าๆอยู่นะคะ อืม ของมีค่ามีเกณฑ์จะได้ภายในหกเดือนสรุปนะคะ มีเกณฑ์เดินทาง มีเกณฑ์ได้ของมีค่า แล้วความสมบูรณ์แบบบางอย่างมันเกิดขึ้นเรื่องอะไร ว้าว เรื่องความรัก ถ้าใครที่แบบว่าโสดจะมีโอกาสที่จะเจอความรักครั้งใหม่เข้ามาได้ นะคะ คุณจะได้รับการร่วมมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ ที่แบบรอคอยสัมภาษณ์ หรือว่างานที่รอคอยแบบการ support หรือหุ้นส่วน หรือว่าการสนับสนุนนะคะ ศัตรูจะแพ้ภัยนะคะ นี่คือเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายในหกเดือน สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ อะขอให้โชคดีนะคะ ต่อมาไปที่กองสองกันค่ะ กองสอง กองสอง ดูพลังงานกองสองหน่อยนะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ใครสนใจเรียนคอร์สไพ่ยิปซีนะคะ เป็นการให้รางวัลตัวเอง คือการเพิ่มความรู้นะคะ ประตูแห่งความรู้จะนำเราไปสู่อิสรภาพนะคะ เราจะเรียนกัน มกราคม ปีหกเจ็ดนะคะ ตอนนี้เปิดรับสมัครแล้ว ดูรายละเอียดได้ใต้คลิปหรือว่าถามไปที่แอดมินได้นะคะ พลังงานคนกองนี้เป็นยังไง ว้าว The Empress ขึ้นมาเลย สวยหล่อรวยมาก Energy นะคะ เป็นคนที่มี จินตนาการสูง เป็นคนที่ใจบุญนะคะ อืม อบอ้อมอารี รักสวยรักงาม หนึ่งห้า อะไร แฮงแมน เหมือนคุณรอคอยบางอย่างอยู่ บางคนบางท่านกำลังรอบางอย่างอยู่ หกเหรียญ อันนี้เกี่ยวข้องกับการเงิน Depression หกเหรียญ บางคน อาจจะ เกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วย ได้รับเงิน ได้รับความช่วยเหลือจากทางไกล หรือว่าสายเปย์ support อะไรอย่างนี้ก็มี นะคะ เออ เกี่ยวกับการต่างประเทศ บางคนบางท่านนะคะ เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการ ช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ อะไรอีก คุณรอบางอย่างอยู่ คุณรอบางอย่าง มาดูซิว่าอะไรบ้าง ที่จะเขากำลังมีสิ่งล่อตาล่อใจนะคะ เออ เข้ามาของสวยๆงามๆ ช่วงนี้อาจจะใช้เงินเปลืองเงินเยอะนะ ต้องระวัง คุณอาจจะ คุณอาจจะได้เข้าไปแบบ เอ่อ มันจะมีสิ่งล่อตาล่อใจอะนะคะ ช่วงนี้ อืม มาดูว่าภายในหกเดือนนี้ข่าวดีใดสิ่งดีใดจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะขอให้เป็นเรื่องดีๆเนาะ สาลิกาลิ้นทอง ลิ้นทองช่วงนี้พูดอะไรแบบวาจาประกาศสิทธิ์พูด พูดได้เงินดีอ่ะขายค้าขายก็จะดีมากนะคะ แสงสว่าง หนึ่งถึงหก เดือนนี้ เรื่องเงินนะคะพูดอะไรเป็นเงินเป็นทองแล้วก็แสงสว่าง คุณต้องการตามหาคำตอบอะไรแสงสว่างของชีวิตหรือคำตอบหรือทางออกใดๆก็ตามคุณจะได้มัน ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ความร่ำรวยว้าวโชคลาภมีมีโชคลาภค่ะ มีโชคลาภเข้ามานะคะ มีโชคลาภเข้ามา แล้วมันมีบางอย่างในเรื่องของ ความถูกใจความถูกใจ อืมเหมือนกำลังจะได้สิ่งที่ถูกใจได้ของที่ถูกใจด้วยนะคะมีค่าด้วยอย่างเงี้ยมา clarify กันดีกว่านะคะภายในหกเดือนนี้ขอไฮไลท์ห้าใบก่อน เอาอยากออก เอ่อว้าวชัยชนะค่ะ ชัยชนะขึ้นมา บางคนสปอตไลท์ขึ้นมาเนี่ยกับตรงนี้มันคือ ชื่อเสียง นะคะชื่อเสียง วาจานำพาเราไปด้วยนะคะ คนกองนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาว ชาวมังกรชาวพฤษภชาวอะไรเนี่ย ชาวพิจิกอะไรอย่างนี้นะคะหรือผู้ที่เกิดใน ในอะไรอะ ชาวธาตุน้ำก็ได้ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นแล้วก็ชื่อเสียงนะคะ ความรัก ความรักจะ เอาตรงๆคุณจะสมหวังกับความรักมันมี completion ขึ้นมาหรือคนที่มีคู่มีครอบครัวอะไรแล้ว ความสุขในเรื่องของครอบครัวจะเกิดขึ้นนะคะ Tower ขึ้นมา มีบางอย่างเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน อาจจะแบบเซอร์ไพรส์นะคะอยู่ดีก็แบบว่าแจ็คพอตมีโชคมีลาภความร่ำรวยมาเกี่ยวข้องคอ นะคะ อันนี้มันเป็นแบบการเรียกหาบางอย่างคุณอาจจะแบบว่า ได้รับจดหมายได้รับเลือกอะไรบางอย่างทำให้คุณได้แบบ ได้ของที่ถูกใจหรือเอาตรงๆมันมีข่าวดีอ่ะมีคนส่งจดหมายมีคนส่งเมลหรือว่าเรียกตัวเราหรือว่าถึงเวลาของคุณอยู่ดีก็มีคนแบบติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่คุณถูกใจสิ่งที่คุณแบบเซอร์ไพรส์นะคะอืม Ace of Earth การเงินค่ะความร่ำรวยเห็นไหมหนึ่งเหรียญขึ้นมาเอาล่ะบางคนถูกใจมากมีการแต่งงานไหมมีเพราะว่ามันขึ้นความสมบูรณ์แบบอยู่ความรักนะคะก็ขึ้นมาบางคนอาจจะเจอใครปรับปรับฉับพลันโดยไม่คาดคิดก็ได้มาในลักษณะของ twin flame นะคะ อืม เลิศ ขอดูหน่อยไอ ตัวนี้มาบอกอะไร เงินนะคะคิงถือเหรียญขึ้นมาเลย การเงินนั่นแหละ นะคะภายในหกเดือนนี้ วาจาพยายามพูดดีๆเข้าไว้นะคะพูดที่สร้างคำพูดที่สร้างสรรค์คำพูดที่จะเลินในเรื่องของการงานการเงินนะคะคุณจะเจอหนทางเจอทิศทางแห่งความสุขความร่ำรวยแล้วก็เจอสิ่งที่ชอบสิ่งที่ถูกใจได้ มีโชคลาภค่ะภายในหกเดือนนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะตลอด อ่าช่วงนี้ถ้าสมมุติไม่ใช่ลัคนาราศีไม่เป็นไรแต่มันเป็นพลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะขอให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆนะฝากกด subscribe ไลค์แชร์ไปนะคะหรือฝากกดนะคะ กดถูกใจที่ปุ่มแฟนเพจให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะเลิฟๆค่ะ